ในเกมฟุตบอลของเด็กยุคนี้ครับมีไอคอนหลายคนเนี่ยที่มีค่าพลังสูงลิ่วหนึ่งในนั้นเนี่ยคือชายผมบลอนด์คนหนึ่งที่ชื่อว่าพาเวล เนดเวดแต่ถ้าเด็กคนหนึ่งถามขึ้นมาว่าเฮ้ยพี่เขาเก่งจริงเหรอไม่ค่อยเคยเห็นเขาในสื่อโซเชียลเลยแฟนบอลรุ่นพี่หลายคนเนี่ยอาจจะยิ้มยิ้มแล้วก็ตอบเบาๆว่าเฮ้ยไอ้น้องไม่แปลกหรอกที่เด็กยุคนี้จะไม่รู้จักแต่เนดเวดเนี่ยคือของจริงและวันนี้ครับเราจะพาไปรู้จักกับเขาให้ลึกกว่าค่าพลังในเกมและให้เรื่องราวที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้ช่วยไขคำตอบให้กับคุณได้รู้เองร่างทองกับ 10 นาทีรู้เรื่องพาเวล เนดเวดเก่งแค่ไหนอย่าลืมบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับว่านี่คือช่องใหม่ของผมครับต้นร่างทองครับฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยแล้วผมขอแนะนำครับ Sonar Sock ถุงเท้าฟุตบอล 5 นิ้ว นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นที่นำเข้ามาผลิตโดยธีรศิลป์แดงดาตำนานกองหน้าทีมชาติไทยของเราครับไม่เชื่อดูนี่ ธีรศิลป์จริงๆบอกเลยว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะจัดกันไปคนละคู่เดี๋ยวรู้เลยว่าดียังไงย้อนกลับไปในวัยเด็กครับพาเวล เนดเวดคือเด็กชายธรรมดาคนหนึ่งจากเมืองเล็กๆชื่อว่าสกานาชายแดนฝั่งตะวันตกของเช็กสโลวาเกียเมืองที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยรั้วลวดหนามและกฎเกณฑ์ของโลกยุคสงครามเย็นเขาเริ่มเตะฟุตบอลในสนามดินเล็กๆกับลูกบอลหนังเก่าๆในประเทศที่ฝันของนักฟุตบอลจบได้แค่ในประเทศตัวเองเพราะในตอนนั้นมีกฎเหล็กว่านักเตะเช็กห้ามย้ายไปเล่นต่างประเทศก่อนจะอายุ 32 ปีสำหรับเด็กคนหนึ่งครับนั่นหมายถึงต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็นคุณแต่แล้วครับในปี 1989 โลกก็เริ่มสั่นไหวไม่ใช่เพราะเสียงปืนแต่เพราะเสียงของพวงกุญแจปลายปีนั้นประชาชนในกรุงปรากเดินขบวนไม่มีอาวุธไม่มีการเผาไม่มีการยิงมีแค่การเขย่ากุญแจนับหมื่นเสียงดังราวระฆังของอิสรภาพถึงเวลาคืนอนาคตให้กับพวกเราแล้วคือสิ่งที่ผู้คนกำลังบอกกับรัฐบาลคอมมิวนิสต์เด็กวัย 17 คนหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นเขาไม่ใช่ผู้นำไม่ใช่นักพูดปลุกใจแต่เขาคือพยานของการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์และในใจลึกๆเขารู้ว่าถ้าโลกเปลี่ยนจริงฟุตบอลอาจจะกลายเป็นชีวิตจริงของเขาได้สักทีและหลังการปฏิวัติเช็กสโลวาเกียเข้าสู่ระบบประชาธิปไตยกำแพงที่กั้นความฝันของนักฟุตบอลถูกทุบลงพร้อมกันทั้งประเทศและโลกใบเดิมของพาเวล เนดเวดก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเขายังไม่ได้กลายเป็นนักเตะทีมชาติยังไม่ได้คว้าบัลลงดอร์แต่เขาได้บางสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเขาได้สิทธิ์ในการพยายามสุดปลายเสียงกุญแจของคนทั้งประเทศคือจุดเริ่มต้นของนักเตะผมทองคนหนึ่งที่จะเติบโตจากเมืองเล็กๆแล้วกลายเป็นพายุที่ทั้งยุโรปต้องจดจำพาเวล เนดเวดย้ายเข้าสู่สปาร์ตาปาร์คด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นบอลในหัวของเขาคือความฝันแต่หัวใจเขาก็เคยมีแต่ความเกรี้ยวกราดในช่วงเริ่มต้นค้าแข่งกับสปาร์ตาสมัยวัย 5 วัยดิบเขาเคยได้ใบแดง 3 ใบใน 6 นัดแรกเพราะจังหวะเสียบที่ไม่มีชั่งน้ำหนักเพราะอารมณ์นำทางก่อนสมองเพราะเขายังเป็นคนดื้อเขายังเป็นเด็กที่เชื่อว่าแรงปะทะคือสิ่งที่บ่งบอกความตั้งใจหลายคนอาจจะมองว่าอนาคตของเด็กคนนั้นจบลงแล้วแต่เขาไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นั้นนิยามตัวเขาเพราะนักเตะดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยพลาดแต่เป็นคนที่ลุกขึ้นมาหลังจากล้มได้เนดเวดเขาลุกขึ้นหลายครั้งและหันกลับมาดูตัวเองเขาค่อยๆควบคุมจังหวะค่อยๆเรียนรู้ว่าแดนกลางไม่ใช่พื้นที่ ให้กับไฟที่ร้อนแรงเป็นหลัก แต่คือที่ที่ให้คิดก่อนเล่น เขาเริ่มชั่งพลัง เก็บจังหวะ รวมจังหวะ และใช้แรงในเวลาที่มันจำเป็นที่สุด จากจุดหัวร้อนกลายเป็นจุดควบคุมเกม เขาพัฒนาตัวเองทีละนิด จนกลายเป็นแกนกลางให้กับสปาร์ตา ในเวลาราวๆ 3-4 ฤดูกาล เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกเช็ก 3 สมัย พร้อมถ้วยในประเทศอีกหลายใบ สถิติยิง 23 ประตูจาก 97 นัดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกกลายเป็นชื่อที่โค้ชและคู่แข่งต้องระวัง เขากลายเป็นผู้เล่นที่เล่นบอลด้วยสมองมากกว่าแรง และในไม่ช้าเขาก็ถูกเรียกให้ติดทีมชาติเช็กชุดใหญ่เพราะคนที่เรียนรู้จากโทษทัณฑ์ก็มักจะเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิม จนยูโรปี 1996 ครับ สถานที่ซึ่งเด็กจากเมืองเล็กกลายเป็นชื่อที่สั่นสะเทือนเวทีใหญ่ ทีมเช็กชุดนั้นถูกมองว่าเป็น no name ไม่มีนักเตะชื่อดัง ไม่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์แต่พวกเขามาด้วยหัวใจและความกล้า และในทัวร์นาเมนต์นั้นเนดเวดคือหนึ่งในผู้เล่นที่โลกเริ่มจับตามอง เกมกับอิตาลีที่สนามแอนฟิลด์เพียง 4 นาทีหลังเสียงนกหวีดเริ่มบอลส่งมาจากโพบอสกี้เนดเวดควบคุมบอลด้วยหน้าอก แล้วซัดโล่งๆเข้าไปก้นตะข่าย ทีมเช็กขึ้นนำ 1-0 อย่างรวดเร็ว จังหวะนั้นกลายเป็นภาพจำเด็กน้อยจากสกาน่าวิ่งยิ้มให้กับแฟนบอล นักวิจารณ์ต่างถามว่าใครน่ะ คนผมทองยิงได้ทั้ง 4 นาทีแรก เนดเวดไม่ได้หยุดยิงแค่ประตูแรกครับ ในรอบก่อนรองกับฝรั่งเศสเขาได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match และช่วยทีมเข้าสู่รอบรองด้วยการดวลจุดโทษ แม้จะต้องถูกพักในรอบ 8 ทีม เนื่องจากได้รับใบเหลืองสะสม แต่ทีมชนะและผ่านเข้ามาได้ ในรอบชิงเช็คพบกับเยอรมนีในเวลาปกติเสมอกัน และจบในช่วง golden goal ที่เยอรมนีชนะไป 2-1 หลังยูโร 96 ครับ ฟอร์มของเขาโดดเด่นมาก ชื่อของเขาเริ่มถูกเชิญ เข้าสู่การพูดคุยของบอร์ดบริหารสโมสรใหญ่ในยุโรป เขามีข้อตกลงกับ PSV อยู่แล้ว แต่สุดท้ายเขาเลือกไปลาซิโอในปี 1996 การย้ายไปโรมถือเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต เพราะจากผู้เล่นในประเทศเขาก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับที่ทุกคนรู้จักยูโร 96 กลายเป็นเวทีเปิดประตูให้เขาได้เดินทางจากเช็กสู่อิตาลีสู่ยุโรป เมื่อเนดเวดย้ายจากเช็กไปยังอิตาลีในปี 1996 เขาไม่ได้รับการต้อนรับอย่างซูเปอร์สตาร์ครับ เขามาแบบผู้เล่นต่างชาติธรรมดา แต่สิ่งที่เขาสร้างในโรมคือสิ่งที่ไม่มีใครคาดฝัน ฤดูกาลแรกกับลาซิโอเขายิง 7 ประตูจาก 32 นัดในซีรีส์อาและช่วยให้ทีมขึ้นมาจบอันดับ 4 เป็นฤดูกาลที่เขาเริ่มสร้างชื่อว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ที่เอาจริง หลังจากนั้น 3 ฤดูกาลถัดมาเขาก็เริ่มเก็บแชมป์ปี 1997-1998 คว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย ปี 1998-1999 คว้าแชมป์ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพและปี 1999 ถึงปี 2000 ปิดจ็อบด้วยสกูเตโต้บวกโคปาอิตาเลีย และเป็นดับเบิลแชมป์โดยฤดูกาล 1999 ถึงปี 2000 ครับเขามีบทบาทสำคัญในเกมรุกหลายแมตช์กับนัดที่จบ 2-1 เหนือเอมโปลีซึ่งเป็นประตูชัย และเกมอื่นๆที่เขามีส่วนร่วมในการสร้างโอกาสจนแฟนบอลกล่าวกันว่าเขาพาลาซิโอไปสู่ยุคทอง การที่เขาไม่ได้มาพร้อมกับชื่อเสียง แต่ทำงานหนักในทุกแมตช์ทำให้แฟนบอลลาซิโอรักเขาแบบไม่ตั้งใจ รักแบบเพราะเห็นหัวใจไม่ใช่สถานะ เมื่อมีข่าวกับยูเวนตุสต้องการซื้อตัวเขาในปี 2001 แฟนบอลลาซิโอไม่ใช่แค่โกรธครับ พวกเขาลุกขึ้นประท้วงหน้าสโมสร พร้อมกับชูป้ายที่เขียนไว้ว่าอย่าเอาหัวใจของพวกเราไป มีเสียงตะโกนจากแฟนบอลว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่น แต่เขาคือส่วนหนึ่งของเมืองเรา หลายคนเชื่อว่าลาซิโอเสียใจมากที่ต้องขายเขา แต่สถานการณ์การเงินของสโมสรมันบีบบังคับ และดีลกับยูเวนตุสก็เกิดขึ้นด้วยค่าตัวสูงถึง 41 ล้านยูโร เป็นหนึ่งในดีลที่ถูกวิจารณ์ว่ายิ่งใหญ่และเสี่ยงที่สุดในยุคนั้น ก่อนย้ายสู่อิตาลีตั้งคำถามว่าใครจะเป็นหัวใจใหม่ของลาซิโอ พวกเขามองว่าไม่มีใครแทนเนดเวดได้ และหลายคนก็ตอบทันทีว่าอย่าให้ใครหน้าไหนมาแทนที่เขาได้เลย หลังปี 2001 ครับยูเวนตุสเสียหมายเลข 10 อย่างซีดานให้กับเรอัลมาดริดสโมสรจึงต้องหาคนแทนที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนแต่สามารถรับหน้าที่นั้นได้ และคนที่รับไม้ต่อคือชายผมทองจากลาซิโอคนนี้เลยครับเขาไม่ได้มาพร้อมกับคำว่า world class เขาไม่ได้มาเพื่อเป็นซีดานเวอร์ชันใหม่เขาแค่มาซ้อมให้หนักขึ้นกว่าเดิมฤดูกาลแรกกับยูเวนตุสเนดเวดลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แต่ยังไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกมแบบที่แฟนบอลหวัง เขายิงได้บ้างแอสซิสต์ได้บ้าง แต่คนก็ตั้งคำถามว่าเขาจะใช่เหรอ จนกระทั่งฤดูกาลถัดมาครับยูเวนตุสกลายเป็นทีมที่กลับมาน่ากลัว และพระเอกของทีมไม่ใช่ใครอื่นเนดเวดพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่พาทีมเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยิงใส่บาร์เซโลนาในรอบก่อนรอง ยิงใส่เรอัลมาดริดในรอบรอง วิ่งครองแดนกลางชนิดที่ไม่มีใครหยุดได้ แต่แล้วในเกมเจอกับมาดริดเขาดีใจหลังยิงประตู และเข้าสกัดแม็กมานามานแบบไม่ได้คิดเยอะใบเหลืองที่ 2 มันหมายถึงเขาจะไม่ได้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศ ภาพที่เขาทรุดลงกับพื้นไม่ได้เพราะเจ็บ แต่เพราะรู้ว่าเขาไม่สามารถช่วยทีมได้ในเกมที่สำคัญที่สุดแห่งปี และค่ำคืนนัดชิงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดยูเวนตุสแพ้เอซีมิลานในการดวลจุดโทษ เกมนั้นจืดอย่างน่าใจหาย เพราะไม่มีความดุดันไม่มีคนจุดประกาย หลายคนบอกว่าถ้าเนดเวดลงได้เกมคงไม่จบแบบนี้ แม้จะพลาดนัดชิง แต่ปีนั้นคือปีที่เนดเวดอยู่ในจุดสูงที่สุด เขาเล่นครบแทบทุกนัด ยิงได้ทั้งในลีกและยุโรป มีส่วนร่วมทั้งการครองบอลตัดเกมและยิงประตู เขากลายเป็นนักเตะที่ทุกคนยอมรับเพราะสิ่งที่เขาทำในสนามทุกนัด และปลายปี 2003 เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์กลายเป็นนักเตะเช็คคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ จากคนที่ถูกตั้งคำถาม กลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามอีกแล้วยูเวนตุสไม่เพียงแค่ได้ตัวแทนของซีดาน แต่ได้คนที่กลายเป็นแกนกลางยุคใหม่ในแบบที่เป็นตัวเขาเอง ถ้าเราลองปิดเสียงบรรยายแล้วดูเกมที่พาเวลเนดเวดลงเล่นนะครับ เราจะเห็นผู้ชายผมทองคนหนึ่งวิ่งไม่มีหยุดวิ่งชนิดที่คนดูยังเหนื่อยแทน เขาอาจจะไม่ได้เลี้ยงบอลสวยๆ ไม่ได้มีลูกเทคนิคแพรวๆเหมือนนักเตะซูเปอร์สตาร์แต่เขาทำในสิ่งที่ทีมต้องการมากกว่าสิ่งที่คนดูอยากเห็นเนดเวดเล่นบอลเหมือนคนทำงานจริงๆ ไม่ได้มาเล่นโชว์แต่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทุกวินาที เวลาเสียบอลเขาวิ่งได้ทันที เวลาเพื่อนโดน press เขาวิ่งหาพื้นที่ เวลาเกมช้าลงเขาคือคนที่เร่งจังหวะให้กลับมาเร็วอีกครั้ง เขาเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับทั้งเชื่อมบอลทั้งเข้าบอลทั้งยิงประตูและป้องกันจังหวะสำคัญ ภาพจำของเขาในสนามคุณอาจไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่าเขาใส่เบอร์อะไรพอแค่เห็นผมสีบลอนด์ทองยาวๆที่สะบัดไปมาทุกครั้งที่เขาวิ่ง คุณจะรู้ทันทีว่าคนนี้แหละคือเนดเวดเขาคือนักเตะที่เห็นแล้วจำได้ทันที เพราะเขาไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่มีจังหวะไหนที่เขายืนดูเกมเฉยๆ ทุกๆ วินาทีเขาขยับเขาวิ่ง เขาทำให้สนามไม่เคยเงียบ ทุกจังหวะที่เขายิง คุณจะเห็นเขาวิ่งดีใจสุดแรงกำหมัดตะโกนเสียงดังสะบัดหัวเหมือนปลดปล่อยทุกอย่างในใจ เพราะทุกประตูที่เขาทำได้ เขาใส่ใจเหมือนมันเป็นลูกแรกในชีวิตหลายลูกที่เขายิงไม่ได้มาจากครองบอลนานๆ บางทีแค่จังหวะเดียว เขาซัดมันเต็มข้อแบบไม่ต้องแต่งบอลเลย บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมแบบที่คนดูต้องร้องโอ้โห อีกภาพที่ชัดเจนไม่แพ้กันครับคือจังหวะที่เขาโดนชนแต่เขาไม่ล้มง่ายๆหรือถ้าล้มเขาจะลุกขึ้นมาวิ่งต่อทันทีไม่มองกรรมการไม่ร้องขอฟาวล์เพราะสิ่งที่เขาอยากได้ไม่ใช่เสียงนกหวีดแต่คือจังหวะถัดไปของเกมนี่คือสิ่งที่ทำให้เนดเวดต่างจากนักเตะทั่วไปเขาไม่จำเป็นต้องมีท่าประจำแค่ความจริงใจในทุกจังหวะก็เพียงพอที่จะทำให้คนทั้งสนามจำเขาได้ตลอดไปเขาใช้แรงและสมองเท่ากันเขาอ่านเกมดีรู้ว่าควรไปอยู่ตรงไหนเขาไม่ใช่นักเตะที่เร็วที่สุดแต่ไปถึงจังหวะก่อนเสมอเขายิงได้ทั้งสองเท้าขวาก็แรงซ้ายก็แม่นจ่าย killer pass ที่แหวกแนวรับและที่สำคัญคือเขาเล่นให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นเสมอมีหลายเกมที่เขายิงไม่ได้แต่คนดูยังรู้ว่าเขาแบกทั้งทีมหลายคนบอกว่าเนดเวดคือคนธรรมดาที่ทำงานหนักกว่าคนอื่น3เท่าจนสุดท้ายสิ่งที่คนอื่นมองว่ายากกลายเป็นสิ่งที่เขาทำได้แบบเป็นเรื่องปกติบางคนดูเนดเวดเล่นนะครับแล้วก็คิดว่าเขาคงมีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดแต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเขาไม่ได้โดดเด่นมาตั้งแต่เด็กๆเขาไม่ได้มีคนพูดถึงเยอะไม่ได้มีฉายาเท่ๆหรือว่าเป็นนิวนักเตะคนนั้นคนนี้ไม่มีโค้ชคนไหนยกให้เขาเป็นเพชรเม็ดงามสิ่งเดียวที่เขามีมาตลอดครับคือความขยันเขาเล่าว่าตอนที่คนอื่นหลับเขาออกไปวิ่งในป่าตอนที่คนอื่นไปปาร์ตี้เขาซ้อมยิงเท้าซ้ายและเท้าขวาสลับกันเขาซ้อมยิงทุกวันยิงซ้ำจุดเดิมฝึกให้เท้าซ้ายกับขวาเนี่ยแม่นเท่ากันจนไม่มีใครแยกออกว่าเขาถนัดข้างไหนช่วงปิดฤดูกาลนักเตะส่วนใหญ่ไปเที่ยวเขาใช้เวลาทั้งหมดในยิมวิ่งเองวางแผนซ้อมเองไม่ต้องบอกใครเขามีความเป็นมืออาชีพไม่เคยออกข่าวเรื่องชีวิตหรูหราไม่เที่ยวกลางคืนไม่มีดราม่าไม่สร้างปัญหาในทีมเขาแค่มาทำงานมีคนเคยถามเขาว่าเคล็ดลับของคุณคืออะไรเขาตอบสั้นๆว่าผมแค่ทำงานให้หนักกว่าคนอื่นเขาเคยบอกว่าเขามีพรสวรรค์แค่ 10% ที่เหลือคือวินัยและความพยายามและเขาใช้คำนี้ที่ทำให้ทั้งสนามรู้ว่าถึงจะไม่ได้เกิดมาพิเศษแต่ก็กลายเป็นตำนานได้เขาแกร่งเพราะเขาซ้อมหนักเขาอึดเพราะเขาดูแลตัวเองเขาเป็นนักเตะที่หลายคนอยากเลียนแบบแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้แบบเขาเพราะมันไม่ใช่เรื่องของฝีเท้าแต่มันคือเรื่องของหัวใจวันสุดท้ายในฐานะนักฟุตบอลอาชีพของพาเวล เนดเวดครับเกิดขึ้นในปี 2009 แมตช์สุดท้ายที่เขาใส่เสื้อยูเวนตุสลงสนามแฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือแต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นคือแฟนบอลทีมเยือนจากลาซิโอซึ่งเป็นทีมเก่าของเขาก็ลุกขึ้นยืนปรบมือไปพร้อมกันไม่มีการโห่มีแค่เสียงปรบมือที่ดังเท่าๆกันจากทั้งสองฝั่งเนดเวดไม่ใช่นักเตะที่มีแฟนคลับทั่วโลกครับแต่สิ่งที่เขามีคือความรักจากแฟนบอลตัวจริงแฟนบอลที่เห็นว่าเขาวิ่งทุกนาทีที่เห็นว่าเขาเต็มที่ทุกเกมที่รู้ว่าเขาไม่เคยขอให้ใครปรบมือแต่ทุกครั้งที่เขาเดินออกจากสนามคนก็ปรบมือให้โดยที่ไม่ต้องขอบางคนเป็นตำนานเพราะยิงเยอะบางคนเป็นตำนานเพราะพาทีมคว้าแชมป์แต่พาเวล เนดเวดคือคนที่กลายเป็นตำนานเพราะแฟนบอลรู้สึกถึงหัวใจของเขาทุกครั้งที่เขาลงสนามมันก็เลยทำให้แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็น10 ปีชื่อของเขาก็ยังอยู่ในใจแฟนบอลและอยู่ในเกมฟุตบอลในทีมของเด็กยุคใหม่ที่ไม่เคยได้ดูเขาเล่นจริงๆแต่เห็นค่าพลังแล้วต้องถามว่าเฮ้ยนักเตะคนนี้เก่งแค่ไหนกันครับพี่คำตอบมันไม่ต้องใช้คำอธิบายครับแค่เปิดคลิปเขาดูวิ่งสักนัดหนึ่งและถามแฟนบอลรุ่นพี่ที่เคยดูเขาเล่นแล้วคุณจะได้ยินคำตอบเดียวกันครับว่าคนนี้แหละคือของจริงและสำหรับแฟนบอลยุคนั้นเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกแต่เขาคือคนที่เรายังนึกถึงทุกครั้งที่เห็นนักเตะคนหนึ่งที่วิ่งไม่หยุดและไม่หยุดสู้และไม่เคยหยุดเล่นเพื่อทีมและคือคำตอบที่ถามว่าพาเวล เนดเวดเก่งแค่ไหนอยากฟังเรื่องราวของนักเตะคนไหนอีกก็คอมเมนต์มา